นายแพทย์พงษ์นรินทร์ชาติรังสรรค์พยาบาลเจ้าพระยายมราช อำเภอเมืองสุพรรณบุรีกล่าวว่า จังหวัดสุพรรณบุรีโดยคณะกรรมการโรคติดต่อ และคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคจังหวัดสุพรรณบุรี ได้ดำเนินการตามที่รัฐบาลกำหนด คือประชาชน กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มเสี่ยงโรคประจำตัว และประชาชนผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ที่ลงทะเบียนผ่านโรงพยาบาล อสม และแอปพลิเคชันหมอพร้อม พร้อมกันทั้ง สิบ อำเภอ โดยพิจารณาจากผู้ที่มีความเสี่ยงสูง ผู้ป่วย ผู้มีโรคประจำตัวที่เสี่ยงต่อการเสียชีวิต ผู้สูงอายุ ตลอดจนผู้ที่อยู่ด่านหน้าต้องสัมผัสกับประชาชน ต้องได้ฉีดก่อน แต่สุดท้ายทุกคนต้องได้รับการฉีดวัคซีนตามที่ได้ลงทะเบียนไว้
เราใช้วิธีดูตามความเสี่ยงใครเสี่ยงมาก แล้วผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงสูง เช่นสูงอายุ เวลาป่วยแล้วมีโอกาสเสียชีวิตเยอะ แล้วก็มาฉีดก่อน ใครที่อยู่หน้าด่านต้องสัมผัสกับประชาชนก็มาเสี่ยงก่อน อันนั้นคือการจัดตามความเสี่ยง ซึ่งตรงนี้ต้องมีคนช่วยกันดูครับ เพราะหน่วยงานหนึ่งอาจจะมีความเสี่ยงสูงแล้วก็เสี่ยงต่ำอยู่ในที่เดียวกัน ต้องคัดเลือกจริงๆแบบให้เสี่ยงสูงจริงๆมาฉีด สุดท้ายก็ได้ฉีดทุกคน แต่ว่าให้คนที่ก็เป็นไปตามกระบวนการที่ตั้งใจจะให้เกิดความบริสุทธิ์และก็ยุติธรรมสำหรับทุกๆคนที่มารับบริการ เพราะในโรงพยาบาลเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้กระบวนการในการเลือกสรรเจ้าหน้าที่ที่มาฉีดวัคซีนหรือว่าประชาชนที่มาฉีดวัคซีนนะครับให้เหมาะสม นะครับจะได้เกิดความยุติธรรมจริงๆครับ
ทั้งนี้การดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับประชาชน เป็นไปตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ทั้งการสวมใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือ ตรวจวัดไข้ เว้นระยะห่าง ก่อนเข้าตามจุด แปด ขั้นตอนในการฉีดวัคซีน ทั้งการตรวจสอบรายชื่อ รับคิว จุดวัดความดัน บันทึกน้ำหนักส่วนสูง จุดลงทะเบียน จุดประเมินความเสี่ยง ให้คำแนะนำ เซ็นใบยินยอม จุดรอฉีดวัคซีน ฉีดวัคซีน จุดสังเกตอาการหลังฉีดวัคซีน ให้ความรู้แนะนำการใช้หมอพร้อม และจุดตรวจสอบเวลา และเอกสารก่อนกลับ เฉลียวอินยิ้ม สวทสุพรรณบุรี รายงานค่ะ